ที่ซื้ออิหยังแท็บเล็ตบ่ ที่มันใหญ่ใหญ่อ่าบ่มีเวลาข้อยเฮ็ดจั่งซี้เอา นี่ขนาดข้อยก็บ่แน่ข้อยเบิ่งตัวนี้ก่อน <laughs> เขาเจ้าโทรมาหาอยู่ โทรมาหาที่เอาจักชั่วโมงหนึ่งดอกข้อยบ่เอาหลายดอก พอนาทีวินาทีข้อยบ่ลดก็เอา คุยกับพี่น้องนำแหน่ <laughs>
บ่เป็น
ยังคลิปตลก นี่คลิปตลกนี่คลิปตลกนี่เขาเฮ็ดแนวนี้เขาได้เงินยาย
แม่น
คลิปดี คลิป เอาอั่นเว้าจั่งค่อยคุยกันเราเดี๋ยวจักชั่วโมงคุยกันบ่ได้หนีไปง่ายดอกเรานอนอยู่นี่นำกัน จ้ะ เดี๋ยวค่อยคุยกันเรา ข้อยเอาผ้าห่ม กินโลดกินโลด
โอ้ยมันนอนบ่หลับหรอกมันเย็น
บ่ เออ
คันปูในยังบ่ว่านี่
อ่า รักษาประเพณีไทย
ปูในเพลงเด้ประเพณีดี
ของเรา ประเทศลาวก็บ่ให้เข้าเด้อค่ะ ไปวัดภูไปวัด
ประสาทแต่แม่ ดูติ วิธีสิเอาไว้ ของเก่าไปวัดแหน่เสื้อผ้าคันข้อยถามให้เปิดอารมณ์ดีที่ข้อยใส่ข้อย
เอาลูกเอาหลาน ขอบคุณค่ะ เมียวเหมียวตอนนี้
ไปวัดไปวาก็นุ่งซิ่น
จ้ะ
ไปวัดนุ่งซิ่นไหมซิ่นหมี่ คุมื้อนี้มัน ตาจั่งสิไป
อาจจะเป็นที่เที่ยวแบบธรรมชาติ อยู่บ้านลำแทงก็มีเดะ เออ คอนเทนต์อยู่รอบตัว ก็นี่แหล้วตอนนี้ก็อยู่โรงบาลนี่ คอนเทนต์รอบตัวแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้อยู่โรงบาลเนาะ
กูถอนงอกกูโนพอ กูบ่อยากได้ดอกนี่น่าสาธุเอาไปโลดขายไปโลด ไปเฮ็ดไปเฮ็ดแม่มึง บ่มีกูก็บ่กิน กูสิกบกว่าซะ
อยู่โรงบาลจ้า สวัสดีจ้า โอ้ ทักทายหน่อย เป็นไงสบายดีบ่ ทำการทำงาน อาจารย์เพิ่นเสนอให้คนได้รู้จักหม้องอยู่เนาะ ก็เป็นหม้องตำนานคือกันเดะพี่น้อง แต่ละหม้องแต่ละบ่อนนี่ มียังไม่ได้กลับบ้านเลย ใช่ไหม โรงบาลคนเต็มเลย แล้ว <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> อ่า เขาเอิ้นว่ามือโปรแล้ว อยู่นี่สั่งบ่ได้ อยู่นี่สั่งบ่ได้เสียคืออยู่อั่นข้างเซเว่นเดะลูก บ่บ่พอดีอยู่ยายข้างนอกดอก บัดยามหั้นจั่งค่อยเข้าไปส่องเพิ่นทางในค่อยออกมา
ขอโทษเพิ่นเด้อ
จ้าไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรจ้ะ นี่ถ้ายายเลามาแล้ว
บัดนี้มียะเฒ่าเอ้ยข้อยถามแหน่
อืม
อีห่าน่ะจะ อยู่หั้น แน่มึง
มามา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มือข้างหนึ่งก็ถือโทรศัพท์ด้วย ตรงนี้ข้อยได้แบบนั้น ทำคลิปส่ง สั้นยาววันละสี่ห้าคลิป เอ ไอ ท่านดันเพื่อนมาให้ขอบฝนอยู่เทิงภูเดะ อืม เอิ้นว่าน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์ อยู่เทิงภู เทิงภูดำ แต่ข้อยน่ะบ่จื่อดอก รุ่นนี้บ่จื่อ <laughs> อ่านแล้วเดี๋ยวนี้ก็หลงเดียว
ข้อยก็เลยว่าโอ้ยยอมเบิดแล้วผู้ข้าบ่จักมันจึงลุกขึ้นเว้าจ่อยๆเด็กน้อยพ่อเขาอยู่ในป่า
อืออือ อืม น้ำบ่อน้อยน้อย น้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์เขาว่า แล้งก็บ่บก อือ อยู่ได้ขวบแล้ง
เพราะว่าบ่คือสิบ่ได้มาดอกเพราะว่า รถเพิ่นอ้างว่าเพิ่นมีรถแมคโครห้าคัน รองเศรษฐีรอง
เออ อืม อันนี้เด้อค่ะ อวยหัวใส่กันนี่แหละ นี่ล่ะหม้องนอนก็ปูสาดนี่นอนนี่มีหม้องไปดอกค่ะ
ปีศาจอยู่บ่
นั่นนี่เพิ่นมีสาด หนาวลม ลมพัดตึงเด้บัดนี้ เออ ลมพัดตึงเด้อ ได้พ้อเพิ่น เราได้ด้วยความสามารถของเรา แล้วก็จับมือจูงแขนกันเอาเงินพี่มากเพิ่นเนาะ <laughs>
มันยังไปเล่าแม่นะแม่มันกอกมันเบิ่งใน
เออ
มัน มันมันใช่กับสาบาบอกคน
เออ เนาะ อยู่ที่ วัดภูปังค่ะพี่น้อง น่าเที่ยวคือกันเดะหม้องนี้ก็ดาย เป็นที่เที่ยว อยู่แถวตำ
กูจังสิกูบ่มาเหยียบบอกว่า
นี่แหละ
มึงบ่ย้านเนาะกูบ่จักนี่แหล้วคันกูจักว่ามึงโตเป็นจังซี่กู
ทักทายก่อนเข้านอนเด้อ พี่น้องเอ้ย อ่านว่าอีหยังพี่น้อง พี่น้องกินข้าวเรียนถึง ป. ไหนแล้ว โอ๊ย ป. ไหนบ่ค่ะ ยังหลาย ป. อยู่ค่ะพี่น้องอย่าเว้าเรื่อง ป. ข้อยอยากอาย <laughs> บ่แห้งค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ใครอยากเห็นตามมาดูเด้อ อยู่ตำบลน้ำ ทักทายก่อนเข้านอนเด้อ พี่น้องเอ้ย ไฟเขาเจ้าส่องหน้าดีอยู่ เห็นผู้เห็นคนหลาย อยู่ในห้อง มาเฝ้าเพิ่นนั่นล่ะ
นอกสถานที่
แต่ว่าแถว แถว บ้านข้อย มีหม้อง มี เขาเอิ้นว่ามี อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้าที่เข้ามาทักทาย มื้อนี้ยายวันทงดาวมาไลฟ์สดเพิ่นก็ลดวินาทีข้อย จากแปดพันแทนที่จะถึงหมื่นวินาทีก็บ่ถึงจักเทื่อดอก ลดเป็น สมัยก่อนเคยได้ไปเบิ่งตั้งแต่เขาเจ้า เขาเจ้าบอกให้กดไลก์กดแชร์ กดไลก์กดแชร์เด้อเขาว่า เราก็ไม่รู้เราดูเขาเราก็กดไลก์กดไปขอเพิ่น เราได้ด้วยความสามารถของเรา แล้วก็จับมือจูงแขนกันเอาเงินพี่มากซั้นเนาะ <laughs>
กูถอนงอกกูโลพอ กูบ่อยากได้ดอกนี่น่าสาธุเอาไปโลดขายไปโลด ไปจากประเทศแม่มึง บ่มีกูก็บ่กิน สิกูบอกว่าซะ
จ้ะ แม่น ข้างข้างกันนั่นล่ะ แต่บัดเว้าง่ายซะ คนเราน่ะทุกมื้อนี้อยากเบิ่งบ้าบ้าบอบอเดะ
นั่นล่ะ
เออ
มันแม่น
อยาก
เด็กน้อยมัน
เงินแต่ข้อยว่าข้อยบ่มีเวลาสิได้เบิ่งเขา นี่แต่นี่ยังว่า เออ แม่น เขาให้ไปเบิ่งเขาแล้ว เล่นนำหมู่ไป ตาม ตามอยากนอน สวัสดีค่ะ กำลังทัก งามเดะ
คันนุ่งกางเออคันนุ่งกางเกงไปเพิ่นว่าผู้นั้น
บ่ให้เข้าวัด
บ่อยากให้เขาว่าเพิ่นบอกปัญหาใส่
พี่น้องเพิ่นมา เฝ้าลูกเฝ้าหลานอยู่นี่ สองสามคน
มันบ่มีหยังกูเอาเลย
มาเด้อว่างว่างมื้อนี้
มึงสิมึงด่ากูเนาะ ไปนะ
มาโรงบาลจ้า
ไปจังได๋
มื้อละสามสี่คลิปลงไป อ่า คลิปเรียว เดี๋ยว เอ ไอ เพิ่นดันเพื่อนมาให้เอง ตรงนี้ข้อยผ่านมา กำลังใจจ้า มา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 ช่วยกันเด้อ ก็ซั้นลดอีกเดะนี่
เดียว นี่เขาบอกว่าขอกับแม่จะว่าข่อยให้เพราะว่าข่อยสิบ่ให้คนเห็นน้ำตา
บ่ได้เด้อ บาปได บาปได
หึ
ค่ะ เดี๋ยวข้อยลงนี่ เดี๋ยวข้อยไปหาเจ้าเด้อ อ่า อ่า บักหลานน้อย เล่นอยู่โรงบาลที่แล้วมื้อนี้
ทีนี้อีหลีประมาณนี้
สอง สองคืนนี้ล่ะ เลยคอนเทนต์รอ จักสิตลกแนวใดบาดทีนี้ ตลกบ่เป็นนำเขา ผู้ใดรู้เฮ็ดบอกแหน่เด้อตลกแบบใด
กูรู้จักจั่งซี้กูบ่มาเหยียบดอกข้อยว่า
นี่แหละ
มึงบ่ย้านน้อ กูบ่จักนี่แหล้ว คันกูจักว่ามึงโตเป็นจั่งซี้กู
ก็กดไลก์กดแชร์เขาก็ให้เงิน แต่ข้อยหั้นบ่มีเวลาสิได้เบิ่งเพิ่นติ ถ้าผู้ใดมักเบิ่งหนังนี่ไปเบิ่งของเพิ่นแล้วก็ได้ จำ แต่ข้อยนั้นบ่จื่อดอก รุ่นนี้บ่จื่อ <laughs> อ่านแล้วเดี๋ยวนี้ก็หลงไลฟ์สดเพิ่นก็ลดวินาทีข้อย จากแปดพันแทนที่จะถึงหมื่นวินาทีก็บ่ถึงจักเทื่อดอก ลดเป็นคำว่าข้อยสิเว้านิทานสู่ฟัง เนาะ ทวีวรรณา โอ้ย น้องชาย สวัสดีจ้า สวัสดีนะจ๊ะ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ้า มื้อนี้ยายอยู่ โรงบาลทันได้เมืออยู่ เป็นไข้เป็นหนาวนี่แหล้วเนาะ คนเราก็ได้ได้ไปฮอดหมอ พี่น้องได้ส่งดาวให้เด้อ ข้อยสิได้อันนี้ เอาดาวนี่ล่ะไปแลกสิได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่
อือ มีสิเอาไว้ลิ้นชักบ่อนเขาเคยไว้